สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดีพรมประศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้ชมบรรยากาศดูเขาจก กลางนานะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศของการผักนะครับ วันนี้ วันที่ 17 นะครับ กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ดูบรรยากาศของ เตรียมผักไว้ให้เจ๊นะครับ 60 ถุง ตรงนี้คือน้ำบ่อนะครับ เพื่อบันทึกไว้ว่าความระดับสูง ของน้ำอยู่ประมาณไหนนะครับ เราก็จะไปดูฝั่งโน้นนะครับ ดูฝั่งโน้นว่าเขาทำห้องน้ำทำบ้านทำ โต๊ะผัก 20 โต๊ะนะครับ นี่คือ เอาเม็ดเอาพันธุ์นะครับ เอาพันธุ์เอา <coughs> เลดคอนะครับ ได้2กล่อง แล้วก็กิน ได้8ได้7นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งโน้นกัน ครับ นี่คือบรรยากาศของกลางนาที่เขาจกลงเพื่อให้มันต่ำ น้ำมันไม่พอ น้ำไม่ขังเวลา หว่านข้าวหรือว่าดำนามันก็น้ำไม่พอ พอดีเครื่องบินมาผ่านมาพอดีนะครับ เราจะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ สีขาวแดง ขาวแดง อันนี้คือฝั่งทางนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศบ้านทางนู้น นะครับ ป่าผักทางนี้นะครับ เราก็จะ ข้ามสะพานตรงนี้มานะครับ เพื่อมาดู เขาจะทำ20 โต๊ะนะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ นี่คือ ทำห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำ
<laughs> กว้างนะเนี่ย
ฮะ
กว้าง
ดีแล้ว ดีกว่ามันแคบเวลามันทำอะไรแล้วมันบ่สะดวก
อย่าง
เดี๋ยวติดนู่นติดนี่ว่าโอ้กูรู้งั้นกูสร้างใหญ่สักก็ดีแหละแน่ มันมาคิดที่หลังแล้วมันก็สายแล้ว
เนื้อที่20 โต๊ะ อันนี้เนื้อที่20 โต๊ะ นี่ร่องน้ำ
ทีแรกมันท่วมไปแล้วมันไม่ดึงร่องฝางไปเด้
ร่องน้ำ
น้ำก็ลงร่องนี้ด้วยแหละ
นี่ก็คือบ้านนะครับทำบ้าน อยู่ที่ใส่โต๊ะ20โต๊ะก็อยู่ประมาณนี้ นั่นก็จะเป็นทางขึ้น
นี่ไงเสาใส่เชือกเนี่ย ฮะ ได้แล้วเนาะ
เข้ม เพิ่นสิมุงลงแบบนี้นำบ่
ครับ
เพราะว่าย่านฝนเนี่ยบ่ล่ะ เพราะว่าถ้าบ่นั่นฝนมันมาทางนี้เด็ก ช่างเขาช่วยกันสองคน บริเวณผักก็จะประมาณนี้ เราก็จะเอาน้ำตรงนี้ น้ำสาดทางนี้ น้องก็จะต่อไฟมา ต่อไฟวิ่งมาตรงนี้ น่าจะเข้านะ เพิ่นคือบ่เฮ็ด เข้ม เพิ่นคือบ่เฮ็ดเต็มรถวะ
เอาเสื้อผ้าเอาคุณแม่
นั่งย่อนขาก็ได้สองทาง
เสื้อผ้าเขาแน่ไว้ ย่างของเขาไล่ดิ
<laughs>
ต่อกูนี่นะ
ฮะ
ต่อกูนี่กันนะ
โอ้ต่อไปใส่ผัก
มันต่อลงพริก
จับน้ำกันดิจะรู้ได้ไง
เออมา
เอาเสาได้ละเสานี่ติ เอาไม้นี่ละว่าเฮ็ดเสาเลยยังไง
ทำอยู่นี่
ตาเพชรยังบ่มาแท้ติ
บ่มาหรอกครับ มาแล้วไปที่อื่นแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ